วิทย์เสือเนาะ พี่น้องอีแมวดินเขาเฮือนทุกคน เราจะถอกให้สายบอก นี่ ไปเอาตังค์ดู จะมาตั้งก็จะเป็นกองขี้ดิน ทุกๆปีนะพี่น้องต้องมีอ่ารถมาจกดินขายแล้วก็อีแม่จะเอาดินมาคูนข้างๆเฮือนนะเกือบคู่ปีพี่น้องเพราะว่ามันต่ำเด้ทุกคนเวลายามฝนมาแล้วน้ำมันนองคูนขึ้นเทื่อละน้อยพี่น้อง อันนี้เราบ่ฮู้ว่ารถละเท่าใดเนาะ เป็นดินจกมาแต่น้องพอเฒ่าว่าจักว่ามีกบกับเอี่ยนนำบ่จัก อ๋อเราไปถอกอยู่บางนั่น ถอกอยู่บ่อนใดนะ ถอกอยู่บ่อนใดแม่ โหถอกอยู่พุ่น คือถอกไกลแท้ โอ้ ตกใจเด้ ตกใจแห้งเด้ โอ้ดินดำงามเลย ดำหรือแดง เบิ่งดูมันบ่มีกบกับเอี่ยนบ่ เขาไปจกน้องดอกจอกมาได้พี่น้อง อืมมันบ่มีกบกับเอี่ยนบ่นี่ น่าสิบ่มีแต่บ่ดินมันเลิกแล้ว
น้องและสุ่ม
เออยังหนุ่มอยู่
ได้ไปได้ดินสุ่มเนาะ
แม่บ่มีกบกับเอี่ยนบ่แม่ ฮะ
ปลูกผักปลูกยังไผ่ปลูกยังไผ่
แม่เอาไว้ปลูกยังแม่ลดละเท่าใดแม่นะ ลดละห้าร้อยบาทพี่น้อง จักบ่วงเนาะเนี่ยเนาะ บ่ได้ลงไปเบิ่งน้องเขาบ่เกาะ เออมันยังมีหากกดอกกกดอกจอกอยู่ไปนี่กกปอดอยู่ อยากเบิ่งว่ามันสิมีกบกับเขียนอยู่ว่าซั่น ตาม สบายดีทุกคน
สบายดีทุกคน Hello everyone.
Hello อืมมื้อนี้เราสิพาทุกคนมาเบิ่ง อีแพ่อีแม่เราเอารถขนดินเขาเฮือนพี่น้องเพราะว่า เฮือนเฮาน่ะอ้อมหัวแล้วทุกคนนี่ นี่มีหัว หัวแบบตะนางเล็กเลยพี่น้องอีพ่อเราเฮ็ดอ่าลักหัวเองทุกคนนี่ นี่คือฝีมือของพ่อรัดเองเนาะ นี่ทุกคน เราเฮ็ดลักหัวเองเราบ่ได้ซื้อเด้เพราะว่าคันซื้อก็เสาละสองร้อยหรือสองร้อยบาทนี่แหละพี่น้องมันก็แพงเติบแต่เพื่อมันสิ อ้อมเฮือนได้เนาะเพราะว่าเฮือนเฮานี่บ่หัวรัดบ่หัวจักแมตเนาะดินนี่ดินเฮือนนะเพื่อสิอ้อมลักหัว ทั่วเด้ทุกคน แล้วก็ทางทางนี่นำนี่บ่ เฮาก็อันนี้มันเป็นดินเฮาเนาะก็บักยมกับกกฐินก็เลยอ้อมไว้ ฮะ เออ แล้วก็เลยอ้อมไว้เนาะแต่ว่ายังทันละทันละทันละแล้วทุกคนทางหนาบ่พอบ่กรกำลังเฮ็ดประตูหัวให้อยู่เป็นประตูหัวตะนางให้ทุกคน อ้อมไก่ก็อ้อมงัวเนาะแล้วบัดนี้อีแม่เอาดินเขาไว้ปลูกผักปลูกหญ้ากินแล้ววะ สบายแล้วแปรจังบ่ได้ยากซื้อ
ไปกินไปกินผักเลยตะกี้นะ
อือ
ปลูกว่าไรมันค้างงัว
มันคางัว
เออเนาะแม่นแล้วค้างงัวแล้วงัวแบบ
เออมันคางัวอีหลี
งัวกิน
รถรถละห้าร้อยบาทพี่น้องเด้ทุกคนน่ะวัดอันบ้านสลัดที่พี่น้องจากเบิ่งเห็นแต่เสากกไม้วิกมาแปะไม้ที่เขาขึ้นเหยียบเนาะ
ตะกี้นี่แม่ไปปลูกผักนี่นะมันมีแต่สวนอยู่ในผักของน้ำนะเด้
แล้วมันนั่น
ตื่นเช้ามาละงัวกินไปหมด
อ่ะรถรถสิเหยียบไม้ พอดีเลยอ้อมหัวตะนางแล้วเวลาขยะปลิวมาเราจั่งสิได้เก็บง่ายทุกคนมันสิติดอยู่บ่อนนี้ เพราะว่าปกติแล้วนะคะบ่ได้อ้อมหัวแล้วขยะมันปลิวมาจากบ่อนอื่นเราเก็บเผาบ่หวั่นบ่ไหวพี่น้องลมมาแล้วบัดนี้อ้อมหัวแล้วว่าไคแน่อยู่เดะ ขยะหรือว่าถุงพลาสติกนะทุกคน <laughs> ทอก แล้วเราสิบ่ถอกถมเราบ่นี่เราสิถอกบ่อนใด เจ้าสิเอาลงบ่อนใด เฮามันสิบ่ถมเราบ่ <laughs>
คือบ่ได้ยินเสียงเนาะ
ว่ามันอยู่มันมันเงียบอีหลีใดเรายืนอยู่นี่นะเสียงรถนะแต่ว่าพอเราอั่น มันบ่มีขี้ฝุ่นง่ายบ่ ไปมาพี่
เออบ่มีกบบ่เนาะ
มันบ่มีกบบ่เนาะยังมีใบดอกจอกให้ไปเนาะ อืมทุกคน มันมีกบกับเอี่ยนบ่พี่น้อง อุ๊ย โอ้ ตื่น รถที่สามทุกคนสามรถแม่จ๋าจะเอาจังรถแม่ โอ้สามรถ ตะกี้นะคันเอาดินเขาเฮือนนะพี่น้องต้องได้ถือยกถือส่วนเตรียมถาได้กวาดแต่ว่าซุมื้อนี้สบายมีรถแทรกเตอร์กวาดให้แม่นบอกเขากวาดให้อยู่แม่ โอเคเนาะกวาดให้โอเคอยู่ทำกดถ้ามาสอกไว้แล้วเราบ่ได้อันกวาดให้แล้วกวาดเองนะพี่น้องใช้เวลากวาดประมาณสองสามเดือนบ่ได้เบิดแล้ว <laughs> บางมื้อมีเวลาบางมื้อก็บ่มีเวลา เขาเจ้าบอกว่ากบกับเอี้ยนน่ะอยู่ลุ่มน่ะหลายทุกคนเดี๋ยวเราสิลงไปเบิ่งเนาะเขาบอกก็อันเพิ่นประจำที่อยู่บ่อนนั้น
เขาขึ้นมาแล้ว
เขาขึ้นมาแล้วเอ้าเขาขึ้นแล้วแล้วซะ เออเขาจกเซาแล้วเนาะ
เขาเอาบ่หลาย
เขาจกแล้วบ่
รถขึ้นมาแล้วมันใหญ่ขึ้นมาหลาย
อ้าวเขาเซาจกแล้วบ่ มันบ่นั่นแล้วเอียนกะ มันบ่ลาย เศร้าจบแล้ว ให้ทุกคนมาเบิ่งประตูหน้าบ้าน มีประตูหน้าบ้าน ที่พ่อออกไว้แล้วพี่น้องเพิ่นห่วงลูกสาวพี่น้อง ลูกสาวมีแต่ผู้งามๆบ่ ฮะ ได้คือเก่าค่ะลูกเคยนะสิขายประตูให้ บ่คันผู้ว่ามากน่ะสิขายให้เอง Welcome Welcome to my home my house. อ้ากบขามือเพิ่นกินมาหมดเลย
อ่า ปลาหมึกปลาอิน
ได้
อ่าน้ำส้มสากส่วนใหม่หน่อยเฮา
ไปได้ละปล่อยไว้แล้ว
อืม น้ำส้มสาร ต้นไม้หน่อย
นี่พี่น้องประตูแล้วแล้ว
small
I don't have money.
มันกินได้ได้อันเนี้ยนะอ่า
เอาว่าเพิ่นเฮ็ดประตูอ้อมไว้บ่ เอาเมื่อแล้วรอได้จักรถ สาวรถ แป๊กไก่พันออกนะ เมื่อเราพี่น้องรถรถจกเขาเองทุกคน <laughs> รถจกเขาเมื่อแล้ว เขาจะว่ารถเฮานะมาจกอยู่คุกมี นี่ลูกซอแปรพี่น้อง เออ เมื่อแล้วพี่น้องรถจก เลี้ยงหน่อยนะมากมักรถจกนะถ้าได้เห็นรถมาเนี่ยแล่นน้ำล้างรถจนบ่ได้กินหอดเขา เด้พี่น้องรถมากวาดหั่นนะทุกคน ตะกี้นะกวาดเองนะป้าตั้งเขาได้มือเพื่อสิแล้ว ชั่วโมงนี้สบายเนาะอันนี้เขากวาดให้ฟรีเนาะเนาะ อืม เพิ่นได้หัวใหม่แล้วเพิ่นก็เลยเอาดินมาถอกใส่พี่น้องไว้ปลูกผักปลูกหญ้าแล้ววะ คือสิปลูกง่ายอยู่
มอนนะ มอนนะมอนนะมอน
จักป่วงลอยดินสองดินดินดินรถหนึ่งจักป่วง เออสิป่วง
สิบพวงหาบ่
นี่ล่ะพี่น้อง แต่ละปีแต่ละปีก็เปลี่ยนแปลงขยับปรับเปลี่ยนไปเทื่อละน้อย <laughs> สลอยว่าเอาอยู่คุปี
อืม ปีนี้ก็เอาเลยค่ะรถหนึ่ง
เอาดิน เออ
ปีก่อนน่ะสาม
เออ
มอนนะ เอามา
จะอู้มาหมาไหมอันนี้คือนำเบิ่งรถทุกคน นำเบิ่งรถจก อันเฮาก็เป็นเด็กน้อยอยู่จ้ะรู้สึกว่าพอมีผู้ผู้ใดก็มักคือกัน ว่าแต่เด็กน้อยผู้ใหญ่ก็มักหมด บางอันนี้บ่แม่นอยากได้รถจกบ่จัก พอไปอยู่นำเขาแล้ว เออ ดินมันเปียกเนาะ เหลือมองๆอยู่ ปลูกผักคือสิงามอยู่ ถ้ามีกบกับเอี้ยนก็บ่ยังเนาะ เขาว่าได้บ่หลายปานใดซ้ำพี่น้องเอี้ยน ใส่อ้าหยุดหยุดกบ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  เห็นเรา <laughs> กบ เนื้อค่ะ โอ้ยมันตายแล้ววะจัก
บ่
จะไปเห็นกบโอ้ต้องเป็นคนบุญลีได้จังเห็นสัตว์อันนี้นะ เอาไปปล่อยขามันหักอยู่ เฮ็ดคือเพิ่นบ่กินแนวมากอดไว้ อลีมันคือหลากแต่
มัน
มันก็น่าสิเจ็บมาหลายเติบอยู่
แหกแฮง
อืมมีกบเฉย เอาว่าอยู่ใครแต่เราบ่ดุดเบิดคันดุดเบิดแล้วยันกบกับเอียนมันตายเบิดเนาะวะ ใครแต่เราบ่ได้ดุดเบิดเพราะว่าถ้าดุดซ้ำที่เขาเอาดินเนาะ มาเต้นออกทั้งหลุมจักก็มีบ่จัก อันนี้นะพี่น้องเอ้ยอยากคือเจ้าของรถนี่ ไล่ออกก็บ่ออก ม้วนออกไหมลูก ออกมา เอามาออกใกล้แต่ดินมันสุ่มเนาะดินมันบอนอันนั้นเลยพี่น้องมันบอแห้ง มันเจ็บไว้ แต่ว่าดินอันนี้ไปถอกคนทางบ่ได้ <laughs> เฮ้ทุกคน พอดีแล้วนะแปรบอลเนี่ยเนาะกลางเต็นท์ <laughs> กลางเต็นท์จะไปอดหัวบ่ได้ อนาคตไว้จิ้วโหเนาะ แม่ แม่ กินดองลูกสาวกับผู้ที่กลางเต็นท์บอลนี่ เร็วเร็วเลย
เอามันหน่อย
อีแม่อะไรอย่างไรมันคุ้งกับหัวมันหน่อยโพดนี่ ต้องเอาอีกประมาณสองกล่อง มันกระเทินแม่ จ้ะ มันกระเทินนี่นะ อีแม่เราว่ามันบ่คุ้งหัว ยังกว้างๆ เอาเอาอีกประมาณสองรถพอดี แม่ เอาอีกสองรถพอดี สองรถ อ๋อบ่หอดขางมันสับ ไปแล้วทางนั้นนะพาพาร้านซื้อขนมแล้ว กิ้งบายบาย
เชียวไทย
จะลอยมาบอกพ่อเราบอกแล้วพ่อแล้วไปจิกาเขาไปพี่น้อง เขาพ่อเองแล้วเขาเนาะเขาหัวจักพี่น้อง พอแล้ว พี่น้องอยากได้อีกสองรถทุกคนหลัดว่ามันบ่พอเด้มันกระเทิน มันกระเทินบ่คุ้งกับหัว โอ้ ไปไปเอาผักกระเดาบัดนี้จังสิไปเบิ่งบ่อนเขาจกน้องว่ามันกว้างส่ำใดหลัดยังบ่ได้ลงไปเบิ่งเทื่อทางใดทางพี่พี่น้องเนี่ยทุกคนอัปเดตอันหัวแจกบ้านเฮา นี่ แต่ว่าเราบ่ได้เข้าไปเด้อพี่น้อง นี่ ก็สร้างเขาเจ้ามาเฮ็ดอยู่คุมื้อคุมื้อทุกคน อันนี้เขาเจ้ากำลังเขาเอิ้นหยังเทคานเสาบ่พี่น้องก็สูงแล้วก็ใหญ่พร้อมพี่น้องบัดแล้วคือสิงามลัดว่าได้บ่ฮู้ว่าจักปีจั่งสิแล้วเนาะเห็นพี่น้องถามสลัดเข้ามาว่าถ่ายให้เบิ่งแหน่วัดบ้านเจ้า <laughs> บ่ได้เฮ็ดโดนแล้ว เพราะว่าลัดก็มีแต่ไปถ่ายคลิปเฮ็ดแนวกินเนาะบ่ได้ถ่ายปานใดอยู่ในบ้านนะทุกคนก็สิอ่ามีต้นผักต้นหยังต้นมักถั่วต้นมักแตงต้นมักฮุ่งเนาะยาพ่อเพิ่นปลูกทุกคนเพราะว่าดินมันงามเด้พี่น้องเอาดินมาพรุนแล้วมันงามเพิ่นก็เลยปลูกนี่ทุกคนสิประมาณนี้เนาะพี่น้องเสาใหญ่อีหลีกว้างพร้อมเสาสี่เสาส่วนว่าพ่อกับแม่ลัดกำลังเฮ็ดประตูทางเข้าเรือนอยู่ทุกคนนี่เพิ่นใส่บ่อนข้างนี้เหลือแต่ข้างๆเรือนพ่อบอกรแล้วก็ทางลุ่มเนาะบ่อนที่บ่ได้ใส่อันเหล็กอันนี้ตะนางลัดเอิ้นเหล็กตะนางมันก็สิอ่อนอยู่แหละพี่น้องมันคืออ่อนแท้ซะอ่อนแท้คืออ่อนแท้ทุกคนงัวตำบาดเดียวมันสิบ่ล้มลงบ่นี่เออเรากวดเราเองเลยใช้จะสั่งบ่ยากเด้ซะ
ได้เลยไปไหน
แล้วเฮ็ดหยังเทคานบ่เออเทอันนี้ใส่มันจั่งบ่อ่อนเนาะแม่
ใส่เล็กอยู่ไปอยู่มาประตู
จักมื้อแล้วเราเฮ็ดนี่เหรอ
อ่ะไปหาหน่อย
ห้ามื้อแล้วทุกคน
มันก็เหลือไปรู้มันเป็นสักก้อนเหรอ
ผู้ใดสิเข้าซุมเรือนซุมสี่ซุมห้าบ่ได้บัดนี้มีรั้วข้างแน่ต้องได้ต้องได้เจ้าของเรือนไขบ่นี่สลอยเวลามาเรือนเอื้อยก็ต้องอนุญาตก่อนบ่หรือว่าดึงคลากกันแล้วเนาะ
เป็นผ้า
มีรีโมตอยู่แม่
มัน
มีรีโมตกดอยู่ซะพ่อ
อันนั้นงามชอบประตูงามแบบนี้ไม่ตัวอย่าง
คันเรือนงามเลยอีแม่ว่าต้องใส่แล้ว
วันนี้จะเบิ่งแก้มไปเองเราแก้มไข่แล้ว
เป็นหยัง
จักมันเป็นมันมันตะกี้มันเจ็บเหลือเจ็บ
เจ็บแขว เจ็บแขว
ตะกี้เจ็บแผลแล้วเป็นนี่
มันบ่เจ็บแค่นั้นเจ็บเหลือมันไข่
คันคันลูกถามว่าเจ็บแขวบ่ล่ะอีแม่แล้วเลาเซาแล้ว
มันบ่ได้เจ็บเอง
เลาย้านได้ไปหาหมอ
มันเจ็บอย่างที่ใจได้ลงอย่างนอน
นะทุกคน ไปหาแล้วนะแม่หมอนะอีแม่เลาย้านพาไปหาหมอแรงๆแต่ว่ามันบ่เซาง่ายนะย้านมันติดเชื้อลัดว่านี่ทุกคนประตูเรือนตัวนั้นยังใหญ่อยู่ยังขวางไว้อยู่มื้ออื่นน่ะสิแล้วเนาะลัดว่าเด้เฮ็ดไปทีละอย่างทุกคนแต่เก่านะรถเพิ่นมาขนดินเพิ่นเทขี้ดินให้พี่น้องทางมันก็เลยสูงขึ้นแล้วก็งามเนาะทางเข้าเรือนเนาะปีนี้เพิ่นบ่ได้เทเพราะว่าเพิ่นเที่ยวบ่ได้ดนปานใดเพิ่นรดน้ำให้มันก็แจบมันงามพร้อมนี่ทุกคนให้พ่อกับอีแม่เลาเฮ็ดประตูรั้วตะกี้บ่มีประตูรั้วบัดนี้มีแล้วพี่น้องจงไว้ทางเที่ยวกว้างเติบเนาะเราจงไว้อันสิเป็นทางเที่ยวออกนาเที่ยวไปเที่ยวมาน่ะทุกคนก็ถือว่าล้มรถกระบะหรือว่าล้มรถขนดินล้มรถโจกกว้างเติบเนาะประมาณจักแมตรร้อยหนทางความกว้างจักแมตรกะวะเออสามบ่สามหรือสี่สี่ห้า สี่เมตรเนาะ สี่เมตร สี่เมตร ไปไปเอาผักกระเดาทุกคนจังไปเบิ่งน้องมันดิ เฮายังบ่ทันละเบิ่งตอนเขาจกอยู่เลยทุกคนก่อนที่เฮาจะไปเอาผักกระเดา ว่าแม่นสิเอาไปขายผักกระเดาก็ได้ เอาไปฝากพี่น้องอยู่ ในเมืองพุ่นอยู่ตลาดเพิ่นว่าอยากกิน มื้อนี้ก็เลยคิดใจดีพี่น้องไปเอาผักกระเดาตัวมันบ่ขมได้ผักกระเดาหวานที่แม่พาเว้าผักกระเดาหวานได้หวานสิฮุบครัวไปอยู่สลัด <laughs> เอามันเป็นหยังสลอยนี่นะ
เจ้าเอียน
อุ้ยพี่น้องน้องเอียนก็บ่ได้เลิกเนาะเขาจกขึ้นหน่อยนึง
ละเอียดเจ้า
เขาเอาดินบ่หลายเขาเอาดินซาวรถนี่เขาก็จกขึ้นหน่อยนึง โอ้ยเฮาก็เรียกว่าเขาจกบ่อนพุ่นได้
อืม
จกในนี้
อืม
เออ ก็บ่เลิกเนาะ
บอกกันแค่ห้องเข้า
อืม โอ้โอ้โอ้ บ่อนนี้เนาะเอาดินไปขาย เจ้าแปรไปเสกเบิ่งไปเอากบไปไว้นะคะเอากระเดียวไว้อยู่น้องเฮาพุ่น
สิไปน้องเขาอยู่บ่
เออก็ไปแล้วบ่อนกบผักกระเดาก็ทางไปน้องเฮาโอ้ทุกคนมันขี้ตมมันเละเนาะ แต่ว่าตัวกบตัวเอียนน่ะสิออกไปแล้วเขาจกเบิ่งเอียนได้นี่แม่นบ่
แต่
ได้ได้จักตัวนี่
จักเลยเขาเอาเองค่ะ
เออ มันก็น่าสิบ่เบิดดอก แล้ว
อืมตัวนี้มันจะมีเอียนหลายปลาเค็งก็มี
ตัวนี้น่ะ
อืม มันก็บริจก
อืมเสียเบิ่งหมดทั้งพี่ดูโอ้ยจกน้อยเดียวหนึ่ง หน่อยอีหลี หอบ่เลิกซ้ำ
ที่เขาเข้า
อืมเห็นกบอยู่ซะลอย
เป็นที่สามสี่ปี
เออ
วันเด็ก
มันเต้นไปบ่
สามเจ็ดเขาอะที่จกกำลังจก
อืม แม่พี่น้องเขาคิดว่าเราสิจกน้องใหญ่ผู้ใด
มันเขาจกเลิกเวลามันเป็นด้านจกเขาภูเขา
เพราะว่าอันน้องตัวนี้ก็เป็นน้องเก่าที่ว่าเราจกเข้ามาจกเด้มันก็เลยเป็นหินดาน
จกตลอด
เป็นดินดาน
อืม ตัวพุ่นน่ะทุกคนเขาคิดว่าเขาสิจกตัวพุ่นไหนเป็นเขาก็บ่จกตัวพุ่นกันเลย เขาจกแต่ในนี้เนาะเพราะว่าเขาบ่ได้เอาดินหลายเด้ อืมทุกคนเขาคิดว่า
เอาไว้อยู่แต่จกที่นอน
กบคือสิแตกจากๆแล้วแหละ
เขากินมันกระจกแล้วเขาก็เลย
อืม แต่ละปีเพิ่นก็มาจกดินขายอยู่คุปีพี่น้องเราจกคันเก่าทุกคนถ้าเราถ่ายคลิปอยู่คุปีพี่น้องอาจจะเห็นเนาะคือแบบว่าเพิ่นมีพี่น้องในบ้านเฮาทุกคนพี่น้องเพิ่นก็ติดต่อมาแล้วเพิ่นก็มาจกดินขาย ก็ แต่ละปีก็ราคาส่ำเก่าเนาะ ราคาส่ำเก่าส่ำเดิมนะทุกคน ผู้ใดมีรถจกก็หาเงินง่ายอยู่พี่น้องแต่ว่าก็เฮ็ดเวียกหลายอย่างเติบเนาะบ่ฮู้ว่าง่ายหรือจั่งใดล่ะก็เดาเอาล่ะพี่น้อง
ระวังดูคนนี้นะสน
เดี๋ยวมาเบิ่งสาวแปรปล่อยกบทุกคน มันสิลงน้ำบ่แปรมันบ่หนาวติ
น้ำจะยำ
นี่นี่ปงมึงนี่ก็ได้นะ โอ้ยปล่อยแล้วนี่ เบิ่งให้ลองอันอาบน้ำลองเบิ่งดู
โอ้มัน มันก็หนาวแหละมันถึกน้ำน้ำมันก็ตาเจ็บตาแล้วมันถึกน้ำตามุนขนาด
อืมขามันจนซีดนะ
อ้อ
สิรอดอยู่บ่
ร้อน ขามันได้ยังแข็งอยู่ หนาวมันหนาวเดี๋ยวมันย่างแล้ว
ไปแล้ว เออมันเต้นกลับไปหาแม่มัน
มันก็ไปอ่ะ
ลอยพี่ ไปทางหลังจะลอยพุ่น ไปแล้ว bye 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 take care take care <laughs> take care of yourself <laughs> take care of yourself ขอให้รักษาสุขภาพเจ้าของเด้อ นี่อยู่บนนี้มาสิขับไปเดี๋ยวไปแล้วคุณ bye bye.